พามาชมความงามยามค่ำคืน <laughs> นี่ไม่ใช่ค่ำคืนนะคะ บรรยากาศตอนนี้คือ 4 โมงเย็นค่ะ แต่ว่า
ออกจากบ้านเข้าป่า
มันก็จะมืดแบบนี้เลยนะจ๊ะก็จะยังคงมี
มาไกล โลกสดใส
การประดับไฟของ
ชีวิต ได้เรียนรู้
เทศกาลปีใหม่และคริสต์มาสอยู่ค่ะ
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้าน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกท่านสู่ Channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ กับวันที่ เหมือนถูกขังอยู่ในตู้เย็นค่ะ อุณหภูมิข้างในบ้านนะคะเดี๋ยววันเช็คอุณหภูมิข้างในบ้าน 20 องศาค่ะ อุณหภูมิข้างนอก-4จ้าวันนี้กับวันที่ หิมะไม่ตกแล้วนะคะ แล้วก็ฝนตกมาตอนกลางคืน มันลักษณะไม่ใช่เหมือนฝน แต่มันเป็นน้ำค้าง ที่ตกมาหนามากๆค่ะ เป็นเม็ดน้ำเป็นน้ำนะคะ ก็ละลายหิมะไปหมดเลย ตอนนี้การเดินออกไปข้างนอกก็จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางเดินมันจะเป็นลานสเก็ตน้ำแข็งค่ะ จะมีแผ่นน้ำแข็งบางๆอยู่ตามที่ต่างๆเต็มมากๆ แล้วเวลาเราเดินเราต้องจิกเท้าแล้วมันจะเมื่อยมากๆเลยค่ะ การออกไปเดินแบบนี้วันไม่แน่ใจว่าพี่ๆที่อยู่ในเมืองหนาวจะเป็นเหมือนวันไหม พอวันกลับมาแล้ววันจะปวดสะโพกมากเลยค่ะพี่ๆน้องๆ มันเหมือนเดินไปแล้วมันต้องเกร็งไปด้วยนะคะ เพราะว่าวันเคยสไลด์ เดินแล้วล้มบนถนนเนี่ยทุกปีค่ะ แล้วแต่ว่าล้มด้วยความรุนแรงมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นมันก็จะสอนให้เรารู้จักการ เดินจิกเท้า กดเท้า แล้วมันก็จะเกร็งค่ะ ส่วนเด็กๆที่เขาโตมาในสวีเดนและนอร์เวย์ที่วันมีโอกาสได้เห็นนะคะ พอเด็กๆอายุสัก 3-4 ขวบ เขาเดินบนรองเท้าผ้าใบปกติ เขาจะรู้จากการเล่นสไลด์ สไลเดอร์ เล่นสไลด์สเก็ตน้ำแข็งนะคะ แต่เขาไม่ได้อยู่บนรองเท้าสเก็ตนะพี่ๆน้องๆ เขาอยู่บนรองเท้าที่เขาเดินปกติ แต่เขาใช้การเดินแบบสไลด์ไถลไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ยถ้าเห็นภาพแบบนี้เดี๋ยววันจะเก็บภาพมาให้ชม แต่ป้ามาอยู่ที่นี่คือป้าอายุ 35 แล้วนะคะ คือเหมือนกับว่าเด็กๆเขาจะมีทักษะ ในการเล่นสเก็ตในการเล่นน้ำแข็งของเขาเองติดตัวมาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนสวีเดนนอร์เวย์เอง หรือลูกครึ่ง หรือลูกคนอพยพต่างๆ ที่เป็นเด็กๆนะคะ เขาจะเดินสไลด์ได้ เวลาวันไปทำงานที่นอร์เวย์ โรงแรมที่วันทำอยู่ใกล้กับโรงเรียนมหาวิทยาลัยเด็ก อาชีวศึกษาประมาณนี้นะคะ อายุประมาณ 16-18 ปี ตามข้างทางที่วันมองออกนอกรถเมล์เนี่ย เด็กๆเขาจะสไลด์ไปค่ะ เดินสไลด์กับ น้ำแข็งที่เกาะบนพื้นในวันที่อุณหภูมิติดลบแบบนี้ โอ้ยเก่งมากๆ ส่วนวันนะคะโอ้ย เดินยากค่ะ เมื่อวานนะคะ วันยังออกไปดูข้างนอก ออกไปเดินชมบรรยากาศข้างนอกอยู่เลย มันยังไม่เป็น ลานน้ำแข็งแบบนี้ ถ้าหิมะตก หิมะมันจะไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ พี่ๆน้องๆ มันจะเย็นแล้วมันจะเป็นก้อนๆ มันจะเป็นแบบก้อนๆนุ่มๆ เราสามารถเดิน เข้าไปได้นะคะ เราสามารถเดินบนทางเดินได้ แล้วก็เขาจะมีการโรยกรวดให้รองเท้ามันเกาะไว้ที่พื้นได้ดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่มีหิมะ มันฝนตกน้อยๆ แต่อุณหภูมิติดลบทางเดินจะเป็นน้ำแข็ง อันนั้นอันตรายมากเลยจ้า ตอนนี้นะคะวันก็เหมือนกับถูกขังอยู่ในบ้านค่ะ <laughs> ไม่มีใครขังเรานะคะ แต่หนาวอ่ะไม่อยากออกไปข้างนอกแล้วอุณหภูมิในบ้านคือมันอุ่นค่ะ ถ้าเราจะออกไปข้างนอกเราต้องมาวันต้องมาใส่เสื้อทับอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตกางเกงก็ใส่สแล็กข้างในแล้วก็ใส่กางเกงข้างนอกหลายชั้น เดินลำบากแล้วก็ต้องแบกเสื้อกันหนาวอะไรแบบนั้น เวลาไม่จำเป็นวันก็เลยไม่อยากออกไปไหนค่ะ แล้วช่วงนี้คือสามีวันกลับไปทำงานก่อนวัน เขาก็ไม่ได้อยู่บ้าน แล้วทีเนี้ยวันนะคะ เป็นคนที่ พอสามีไม่อยู่บ้านมันก็ไม่ออกจากบ้านเลย ก็มันเป็นวิถีชีวิตของคนในหน้าหนาวแบบนี้นะคะ คือเขาก็ไม่ค่อยออกไปจากบ้านยิ่ง อพาร์ตเมนต์ข้างๆวันเนี่ย ไม่มีใครตื่นเลยพี่น้อง ตัววันเนี่ยตื่นตี 4ตี 5ทุกวันนะคะ ตื่นมาก่อนใครเปิดไฟในครัว แล้วก็นั่งทำงานตรงนี้กินกาแฟกินข้าว ตั้งแต่เช้าตั้งแต่คนอื่นยังไม่ตื่น สามีเขาก็ ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ ตัววันเองก็ไม่เคยโรแมนติกกับสามีเลยนะคะ เราสองคนเป็นคนแบบเนี้ยไม่ค่อยโรแมนติกกับด้วยกัน เขาก็โทรมาถามวันว่า เธอซื้ออะไรกินบ้างไหมไม่เห็นเธอกินอะไรเลย วันก็ทำเมนูให้พี่ๆน้องๆดูแล้วนะคะ วันอยู่ง่ายกินง่ายจริง ๆ ค่ะ วันไม่ค่อยเรื่องมาก วันเรียกว่าใครได้ไปเป็นภรรยาเนี่ย โชคดีแล้วนะคะ เพราะว่าวันไม่เคยเรียกร้องอยากกินนู่นกินนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ วันเป็นคนกินอาหารไทย แล้ววันก็ประยุกต์เอาค่ะ อะไรมีอยู่ในบ้านวันประยุกต์กิน แล้วตอนนี้คือตู้เย็นของกินเยอะค่ะ พี่ๆน้องๆ วันก็พยายามกินมันให้หมด โดยการเอามาประยุกต์ทำนู่นทำนี่นะคะ ขอเพียงของที่ต้องห้ามขาดจากบ้านเลย ก็คือเครื่องปรุงที่เป็นเครื่องปรุงแบบไทยๆค่ะ เดี๋ยววันพาไปดูนะ โอ๊ยอายอายเปิดตู้ คือครัววันเป็นครัวเก่าๆ คราบบางคราบที่ทุกท่านจะเห็นมันอาจจะไม่ได้มาจากความสกปรกนะคะ แต่ว่ามันมาจากความที่ มันใช้งานนานแล้วค่ะ วันก็จะให้ดูชีวิตวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของวัน ขอเพียงมีปลาร้ากะปิน้ำปลาวันอยู่ได้แล้วค่ะ วันก็สามารถเอาอาหารที่ คุณสามีซื้อติดตู้เย็น เอามาทำเป็นเมนูแบบอีสานแซ่บๆวันก็กินได้ละ วันก็มีชีวิตอยู่ได้แล้วนะคะ เมื่อวานเขาโทรถามวันว่าวันอยากได้อะไรไหม อยากได้เค้กมากินกับกาแฟ เพราะตอนนี้วันก็ต้องขอบคุณพี่แอดมินพี่หนุ่ยสุภลักษณ์ที่แนะนำว่าวันต้องหัดกินกาแฟดำมันดีต่อสุขภาพแล้วมันได้ประโยชน์เต็มๆอะไรก็ไม่รู้ คือพี่เขาเป็นคนสาย healthy วันก็มาหัดกินกาแฟ ไม่ใส่น้ำตาล แต่ วันก็ขอคุณสามีว่าซื้อเค้กให้หน่อยก็เลยได้เค้กแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาเรากินกาแฟดำเสร็จแล้วเราจะอยากกินอะไรแบบหวานๆไม่รู้มันจะช่วยได้ไหมนะคะ ว่ามันจะ healthy หรือเปล่า แต่นี่มันก็มีเค้กเขาก็ซื้อมาให้ค่ะ พี่ๆน้องๆ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อวานวันสั่งแค่เค้กอย่างเดียวค่ะ ปรากฏว่าวันได้ ของกินเต็มตู้เย็นเลยค่ะ ด้วยความที่เขาบอกว่าไม่เห็นวันกินอะไรเลย ไม่เห็นวันซื้ออะไรเลย คือวันกับสามีเราใช้บัตรเครดิตร่วมกันนะคะ ก็คือบัตรเครดิตของเราคนละใบ แต่เราใช้ธนาคารเดียวกัน แบงก์เดียวกัน ชื่อบัญชีเดียวกันค่ะ ก็คือบัตรเครดิตจะเป็นชื่อสามีวัน แต่เราถือกันคนละใบ เวลาวันซื้ออะไร เราจะตั้งโปรแกรมการแจ้งไว้ว่าเราจ่ายอะไรกี่บาทซื้ออะไรที่ไหน สามีไม่เห็นวันซื้ออะไรเลยนะคะ เขาก็เลยเป็นห่วงว่าวันจะมีอะไรกินไหม ทีนี้วันพามาดูค่ะ บางทีวันก็ว่าเขาก็เวอร์เกินนะคะ ทีนี้เขาก็ซื้ออะไรมาให้วันด้วย เปิดตู้เย็น เปิดตู้เย็นมาดามกันค่ะ เมื่อวานจะโล่งมากเลย มีถั่วงอกที่วัน เพาะกินเองยังไม่หมดนะคะ เขาซื้อ ไส้กรอกแบบที่มันยำได้ด้วยนะคะ ใส่โอวันชอบมาทำใส่ยำแล้วก็ส้มตำวันชอบกินหมูติดมันเขาก็ซื้อแบบนี้มาวันเลยบอกว่าเฮ้ยฉันชอบมากเขาบอกก็ใช่ไงฉันซื้อมาให้เธอฉันเห็นเธอชอบกินอ่ะก็คือหมูสามชั้นสไลด์ค่ะ เขาวันก็เลยอ้าวซื้อมาให้ฉันเหรอเขาบอกเออใช่สิแล้วเขาก็ซื้อเนื้อวัวนะคะซึ่งเขาไม่ค่อยกินค่ะแต่วันกินเนื้อวัวนะคะวันก็เลยบอกว่าเธอเรามีเนื้อหมูแล้วนะทำไมเธอซื้อเนื้อวัวมาอีกเธอจะได้กินอย่างอื่นบ้างไง <laughs> วันนะคะขอบคุณเขามากๆอันนี้ไม่ใช่ช่วงอวดสามีนะคะแต่มันเป็นความประทับใจเล็กๆปลาแซลมอนแบบนี้ที่วันจะมากินส้มตำปลาแซลมอนวันใช้แซลมอนรมควันค่ะเขาก็ซื้อมาให้วันค่ะเพราะว่าเขาจะต้องไปทำงานอีก5วันเขาก็เลยบอกว่าถ้าเขาไม่ซื้ออะไรมาแสดงว่าวันไม่ซื้อเลยเอ้าตู้เย็นร้องแล้วก็น้ำผลไม้2กล่อง ให้ภรรยาค่ะทุกคนแค่นี้วันก็ดีใจ มากๆแล้วนะคะนอกจากนั้น เขาก็ชอบแสดงความห่วงใยอะไรเล็กๆให้เราแบบชื่นใจค่ะเหมือนอวด แต่มันเป็นความประทับใจวันเป็นคนที่ไม่ค่อยเรียกร้องอะไรวันก็จะได้ สิ่งที่เขาให้แบบเนี้ยวันจะรู้สึกประทับใจเนาะเขาคิดได้เนาะว่าเอ้ยยังไม่หมดนะคะมีปลาแซลมอนด้วยค่ะแล้วก็ซื้อปลาแซลมอนแช่แข็งเป็นแพ็ควันเอาออกชิ้นหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็บอกว่านี่ไงเธอจะได้กิน อย่างอื่นบ้างไม่ใช่กินอย่างเดียวที่มันมีอยู่ในตู้เย็นเท่ากับว่าตอนนี้มันมีเนื้อมีหมูมีปลา พร้อมเลยจ้า ส่วนตอนนี้นะคะวันกำลังกินขนมจีนที่วันทำคลิปเมื่อวานนะคะ ต้อง ต้มเส้นขนมจีนเพิ่มค่ะตอนนี้วันตั้งหม้อไปแล้วทีนี้นะคะความน่ารักของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่วันจองคิวฉีดวัคซีนนะคะเขาก็จะไม่ฉีดวันเดียวกันกับวันค่ะวันก็งงเพราะว่าเราต้องไปทำงานที่ นอร์เวย์ใช่ไหมคะเราต้องฉีดวัคซีนที่สวีเดนค่ะ วันก็งงบอกเขาว่าทำไมเราไม่ล็อกวันเดียวกันเลยล่ะแล้วเขาจะเลือกให้วันฉีดในวันที่เขาหยุดนะคะ เขาก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่ามันมีคนที่แพ้วัคซีนเยอะนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเขาฉีดก่อน แล้ววันน่ะฉีดหลังก็คือคนละวันคนละวัน2วันห่างกันวัน2วันวันก็เลยทำไมไม่ไปฉีดพร้อมกันให้มันเสร็จเขาบอกว่าไม่ได้หรอกเผื่อเขาป่วยวันก็จะได้ดูแลเขาและถ้าเผื่อวันป่วยเขาจะได้ดูแลวันแต่ถ้าฉีดพร้อมกันแล้วป่วยพร้อมกันเรามีกันแค่2คน ใครจะดูแลเรา อันนี้ก็ปลื้มน้ำตาไหลเหมือนกันนะคะ เวลาเจออะไรที่เขาพูดปลื้มๆแบบนี้เราวันก็จะปลื้มน้ำตาไหล คือเมื่อ 2-3 วันก่อนวันได้อ่านคอมเมนต์ในคอมเมนต์นะคะ ที่วันพูดเรื่องทำไมวันถึงไม่มีบ้าน แล้วสามีกับวันคือเราไม่มีเงิน เราก็มาร่วมกันมาทำมาร่วมกันมาช่วยกันทำงาน ค่อยๆเก็บ ค่อยๆซื้ออพาร์ตเมนต์ราคาแสนต้นๆอะไรแบบนี้วันพูดไป ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า แบบนี้เขาเรียกว่าคนจน ใช่ค่ะ วันไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาแบบนี้เขาเรียกว่าฝรั่งจน ก็คือมาเรียกสามีวันว่าฝรั่งจน คือ โกรธไหม ไม่โกรธนะคะ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงคนที่เขาตอบคนที่เขาคอมเมนต์มาเนี่ยว่าเขา คือบางคนนะคะ เวลาที่เราจะพูดอะไรก็ตาม เราต้องคำพูดของเราต้องไม่ไปเหยียบคนอื่นเขาให้เขาดูตกต่ำนะคะคำว่าจนมันเป็นคำคำหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกคนค่ะ ตัววันเองเรียกว่าตัวเองจนน่ะ ได้นะคะ แต่ใครจะมาชี้หน้าว่าเราเรียกว่าเราว่าคนจน มันจะทำให้มันเป็น วันเรียกว่ามันเป็นคำที่ไม่น่ารักนะคะ มันเป็นคำที่ไม่น่ารักเลย แล้วเขาก็มาเมนว่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าฝรั่งจน ใช่ค่ะ วันยอมรับว่าสามีวันเป็นฝรั่งจนนะคะ แต่วันชีวิตวันไม่ได้ลำบากเลยค่ะ ชีวิตวันไม่ได้ลำบากคำว่าลำบากของคนที่นี่คืออะไร เชื่อไหมคะว่าไม่ใช่คนไทยด้วยนะคะ เป็นชาวผู้หญิงเอเชียที่มาแต่งงานอยู่กับฝรั่ง เขาก็เล่าให้วันฟังว่าเขาอยู่ที่นอร์เวย์ตอนนี้เขาก็ ใช้ชีวิตก็ไม่ได้สุขสบายนะสองคนสามีภรรยามีเงินเดือนเต็มทั้งคู่นะคะ ก็คือเยอะทั้งคู่แต่เขามีลูกสองคน เขาต้องไปซื้ออาหารตอนเย็นในห้างสรรพสินค้า เพราะว่า ตอนเย็นในห้างสรรพสินค้านะคะ ของจะลดราคาค่ะ เช่น หมูที่จะหมดอายุในวันพรุ่งนี้ เขาจะเอามาลดราคา 50% แต่ถ้าเราไปซื้อแล้วเราเอามาใส่ช่องฟิตไว้ หมูมันก็จะมีอายุที่ยืดยาวขึ้น แต่เราต้องกินหลังจากที่เราเอาออกมาจากช่องฟิตในวันแรก เพราะฉะนั้นเพื่อนวันจะไปซื้ออาหารแบบนี้นะคะ เยอะมากๆในเขาจะไปเช็คห้างทุกวัน เวลาเลิกงานเขาจะบอกวันว่าเธอเธอเราไปเรมาทูซันกันไหมไปทำไมอะเธอ วันนี้อาหารลดราคาเธอฉันต้องไปดูว่ามีอะไรลดบ้างดูสิคะชีวิต ส่วนวันเองนะคะ เวลาที่วันไปซื้อของกับสามีวันชอบมากเลย ของที่ลดราคาเขาจะติดสติกเกอร์สีส้มสะท้อนแสง แจ๊ดแจ๊ดให้เราเห็น วันชอบไปยืนดูค่ะ แล้ววันจะซื้อมาใส่ช่องฟิตบ้างแต่สามีด่านะคะ เขาไม่ได้ด่านะคะ แต่เขาบอกว่าเธอ มันจะหมดอายุพรุ่งนี้ ไม่เอาไม่เอาของแบบนี้ ไม่กินวันเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันซื้อไปใส่ช่องฟิตบางทีนะคะ ขาหมูเขาลดราคา คือมันจะหมดอายุพรุ่งนี้ หมายความว่าวันซื้อมาเนี่ยวันจะทำพะโล้วันนี้ สามีก็เลยบอกว่ามั่นใจไหมว่าเธอจะทำมันวันนี้ ถ้าไม่ทำวันนี้ไม่เอานะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบนั้นเธอ เราสามารถซื้อของราคาเต็มได้ <laughs> สามีชอบพูดแบบนี้ ส่วนตัววันเองนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ พอเข้าแล้วมันเข้าห้างแล้วมันจะอัตโนมัติเลย วันจะมองไปจุดที่มันมีของลดราคาค่ะพี่น้อง สายตามันจะแล้วก็จะเห็นจะซื้อ วันก็เลยว่าฉันซื้อวันนี้ฉันกินวันนี้ หรือว่าฉันเอามาต้มวันนี้อย่างขาหมูอะวันชอบมากเวลาเห็นลดราคาเมื่อไหร่วันก็จะซื้อ เพราะว่าเวลาเราเอามาวันนี้คือเราต้มเลยค่ะ แล้วก็เลาะเนื้อที่ขาหมูอ่ะมันจะแซ่บๆกรุบๆเนาะแล้ววันก็จะใส่ถุงทำเป็นแพ็คเล็กๆไว้สำหรับหนึ่งมื้อแล้วเอาใส่ช่องฟิตค่ะ มันก็กินได้ แต่สามีเขาก็จะไม่ให้กิน นี่ก็คือความห่วงใยของเขานะคะ ซึ่งมันสัมผัสได้เวลาที่เราอยู่สองคน เมื่อวานนะคะ ก่อนที่เขาจะแวะซื้อของให้เขาก็จะโทรถามวันว่าวันอยากได้อะไรไหมมันขาดอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้วันก็เลยพูดกับเขาว่า ขอบคุณมากนะที่เธอห่วงใยฉัน เธอน่ารักสำหรับฉันเสมอ เขาก็พูดกลับมาว่า เธอน่ารักกับฉันมากๆ เพราะฉะนั้นฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุด <laughs> แล้วทีเนี้ยวันจุกจุกนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้วันไม่ได้ไปทำงานใช่ไหมคะพี่ๆน้องๆ เดี๋ยววันจะให้ดูสภาพในครัววันแป๊บหนึ่งต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา9โมงทำไมต้องขออภัย มันไม่สะอาดขนาดนั้นค่ะ คุณสามีเขาตื่นมาตอนตี 3เพื่อที่จะไปทำงานก็จะมีซากที่เขากินอะไรตอนเช้า อยู่แบบเนี้ย วันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ พร้อมกับวันมาทำขนมจีนกินเองแล้วค่ะ เพราะว่า9โมงวันจะมีสอนสดๆที่ห้องติวติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เป็นอีกช่องทางที่วันทำช่อง YouTube เพื่อแชร์เทคนิคการทำช่อง YouTube ให้ได้เงินเหมือนอย่างช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันก็ไปถ่ายทอดความรู้ไว้ที่นั่น เพราะฉะนั้นวันต้องรีบกินก่อน แล้วกว่าที่วันจะได้เก็บของในครัวก็คือประมาณเที่ยงของยุโรปค่ะ คือจบคอร์สแล้ววันถึงจะได้ทำงานบ้านแล้วหลังจากเที่ยงวันถึงทำงานบ้านพอเขาบอกว่าเธอน่ารักกับฉันมากเลยวันเลยเฮ้ยเหมือนกับว่าวันหนึ่งน่ะ วันไปใช้เวลาส่วนตัวเยอะมาก วันไม่ค่อยได้ดูแลเขาแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลบ้านนะคะ วันรู้สึกว่าตัวเองบกพร่อง แต่เขาบอกว่าเนี่ยแหละน่ารักสำหรับเขาแล้ว วันเลย <laughs> ละอายใจละอายใจพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวดูขนมจีนก่อน ส่วนวันนี้นะคะวันต้องรีบกินขนมจีนก่อนที่วันจะเข้าไปห้องสอน ใครอยากมาชมสดๆนะคะ ก็คือถ้าวันจะสอนในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube วันก็จะออกอากาศสดๆ พูดคุยกันสดๆ สอนสดๆ ในเวลาบ่าย3โมงตามเวลาในประเทศไทย ตอนนี้เหลือเวลาอีก 15 นาทียังไงเดี๋ยววันรีบกินแล้ววันก็รีบไปเข้าคอร์สห้องเรียนก่อนนะคะ แล้วพบกันนะคะ เวลาตอนนี้นะคะก็จะถูกเร่งรีบไปหมดค่ะ ตอนนี้วันเหลือเวลา 15 นาทีต้องรีบกินแล้วจ้า เหมือนวันๆไม่ทำอะไรนะคะ แต่นี่คือชีวิตจริงเลยค่ะ เวลาที่วันไม่ได้ทำงานนะคะ วันก็จะทำ YouTube สองช่องเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ อีกช่องหนึ่งน่ะมันไม่ได้รายได้เหมือนช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เพราะว่าการทำช่อง YouTube มันต้องจริงจังมากๆค่ะ มันถึงจะได้เงินนะคะ แต่วันช่องมาดามบ้านนาสวีเดนวันได้จริงไหม ได้จริงค่ะพี่ๆน้องๆค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากทำช่อง YouTube ก็ไปตามได้ที่ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่าติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ก็เจอช่องวันค่ะ สอนฟรีจ้าพี่ๆน้องๆสำหรับคนที่คิดว่าอยากทำช่อง YouTube เพื่อเปิดสร้างรายได้ก็ลองไปศึกษาหาความรู้นะคะ ส่วนช่องวันคือวันทำจริงจังมากในช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ด้วย story ด้วยเรื่องราวของวันเอง และด้วยความรู้ที่วันมีก็ทำให้วันสร้างรายได้ได้ตั้งแต่การเปิดช่องในปีแรกนะคะ ซึ่งวันคิดว่าวิธีการทำของวันมันคือการทำช่องแบบมีความรู้ ไม่ได้เอาความรู้มาพูดคุยในการทำคลิปนะคะ แต่การตั้งค่าต่างๆ ในการทำคลิปของวัน วันเริ่มต้นได้ดี ช่องก็จะมาได้ดีด้วย แต่ที่สำคัญก็คือแรงสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้วันก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยววันรีบกินแล้ววันก็จะรีบไปสอนนะคะ ส่วนใครอยากดูบรรยากาศการสอน ถ้าวันไหนว่างวันก็จะสอนสดๆ ถ้าวันไหนไม่ว่างวันก็จะออกเป็นคลิป ยังไงวันก็ฝากให้กำลังใจทั้งสองช่องด้วยนะคะ ทั้งมาดามบ้านนาสวีเดนและติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอสคลุมอยู่ สีสันสวยงาม